ฟรีด้วย
ไหนวัววัวไม่มี
ระวังสายอายุเอ้ยมีแรงนี่หว่า ข้าวปลาไม่กิน
มาเลยมาเลยเราอะ
โอ้โห
มาเลย มาเลย มาเดี๋ยวนี้เลย
อย่าพ่นนะวายุ
เราจับสายเลย
1 ขวบจริงหรือเปล่าเนี่ยเราอะ
เอากันท่อ
ชุบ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 ว้าตุ้ง อะตุ้ง อะตุ้งตุ้งตุ้ง
เย้ เย้กินยา
กินน้อยๆก่อนละกัน
อย่าพ่นนะคะ
มันมีผ้าอะไรแปะข้างๆบ้างในการพ่นนะ
เอาไหม
มีผ้าอะไร
ไม่มีอ่ะแต่ผ้าเช็ดตัว
แต่เดี๋ยวมันพ่นนะ
ผ้าอะไรก็ได้
เหมือนเดิมลูกคนเก่ง
ไม่ใช่อ่ะสีน้ำเงินนั่นแหละ
เนี่ย
เร็วค่ะลูก อ่ะอาปาก โอ้น้ำแดงหรือเปล่านะ
อุ๊ยอร่อย น้ำแดงกุมารทองอ่ะ
น้ำแดงหรือเปล่านะ
กินดีๆโอเค เก่งแล้ววายุอาปากวายุอาปากลูก
เหมือนเดิมไหมลูกรสชาติเดิมเปล่า
อาปากอาปาก อาปาก วายุอาปากเองโดยที่ไม่บังคับได้ไหม
อ่ะอาปาก คนเก่งมา
ปากแห้งเนี่ยน้ำก็ไม่กิน้
อู ทำไมไม่กินอ่ะลูกเจ็บคอเหรอ
วายุแม่ไม่อยากบีบเลยนะ เอาเร็ว
อาปากก่อนลูก
อาปากก่อนวายุวายุอาปาก
อาปากนะคนเก่งนะ
โอเคหนึ่งสองสามวายุอาปาก
อาดูฟันมีฟันดูฟั
อาปากเร็วเก่
โอ้กินยาเก่ง
น
งวายุเก่งเร็ววายุอาปากเร็วลูก
มาก
กินยาก่อนลูก
อาปากแล้วดูฟัน
วายุอาปาก วายุอาปาก
อ่ะอาปากลูกคนเก่ง
กัดอ๋อ ทำใจดีว่าอาปากเร็วอาปากเร็ว วายุไม่นั้นมันไม่เสร็จ ก็นอนกันอยู่อย่างเงี้ย ปากแห้งมากเลยดู น้ำไม่กิน้
โอ ทำไมฟันสวยจังเลยเนี่ย ฮะแปรงฟันหรือยังวันนี้แปรงฟันยังลูกวันนี้แปรงฟันยังคะ
เร็วอาปาก อาปากก่อนเร็ว
โอ้กัดฟันดังปักเลยนะเราอ่ะ
เร็ววายุ อ่ะโอเคเก่งมากครับกลืน กลืนลูก หนูกลืนได้วายุกลืน
อึ๊บ
กลืนก่อนอึกก่อนอึก
เอ้ย
ไม่พ่นวายุไม่พ่นวายุกลืนยาลูกกลืนห่นึ่งสองสามกลืนเก่งมากลูกกลืนเก่งมากครับเก่งมากกลืนเร็วโอเคไม่พ่นลูกไม่พ่นไม่พ่นกลืนก่อนโอเคใจเย็นกลืนดีๆ
อ่าเก ง อ่า เอ้ ย กลืนลูกกลืน
ค่อยๆกลืน
อ่า
โอเคกลืนอย่าพ่นอย่าพ่นโอเคโอเคโอเคหมดหนึ่งหลอดแล้วหนึ่งหลอดแล้วเร็วทำได้หนู่ทำได้
เก งเก่ง อ่ะอ้าปากอ้าปาก
อ้าปากก่อนอ้าปากดีๆ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมคนเก่ง
อ่ะไม่บีบอ้าปากก่อน
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวลูก
เอาแบบเก่งมากกลืนกลืนอย่าพ่นลูกอย่าพ่น
อันนี้น้องหวานเอง แม่อ้าปากโชว์เข้าไป
ลูกอย่าพ่น
อ่ะเร็วเร็วจะเสร็จแล้วจะ
ค่อยๆ
อ้า
เสร็จแล้ว
กินค่อยๆกิน
ปาก
อ่
อายุอ้าปาก
อ่า
า
โอเค
เออ เก่งมาก
อ่ะกลืนลูกกลืนกลืนกลืน
อ่า
เออ
ไม่พ่นไม่พ่นกลืนกลืนกลืน
อ่
เออ
กลืน
า
ช้าๆวายุช้าๆ
โอ้
โอเค
โอ้เก่งเก่งเอ่อ
เก ง เก่งโอ้เก่งมากเล้
เก่งโอ้โอ เก่งโอ้ยตบมือตบมือ้
ยโอ
โอ
ยุเก่
้
ง
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงยุอร่อยแล้วมันหวานนะลูกนะ
อื ม
โอ้เก่งอ่ะกลืนแล้วกลืนแล้วกลืนแล้วอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงครับใจเย็นๆอีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวเองทำได้ยุทำได้แล้วจะหมดแล้วลูกจะหมดแล้วอย่าเพิ่งพ่นอย่าเพิ่งพ่นอย่าเพิ่งพ่นหายใจช้าๆลึกๆกลืน
เหมือนนมเย็นเลย กลืน เออ
โอเคกลืนอ้าวยุกลืนกลืน โอเคอ้าวยุกลืนอีกเร็วกลืนโอเคโอ้เก่งจังเลยเก่งมาก
อ่า
เก่งแล้วลูกเก่งแล้ว
อ่ะน้ำส้มน้ำส้มเดี๋ยวล้างคอล้างคอน้ำส้มลูก
หมดแล้วน้ำส้มน้ำส้ม อ่ะปาก แป๊บเดียวครั้งสุดท้ายหลอดสุดท้ายแล้วหลอดสุดท้ายแล้ว
อ่ะ ที่สุดท้ายลูก โอเค
อ่ะเร็วอ้าปากก่อนเร็วโอเค เก่งมากอ่ะขึ้นอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ
โอ้ ว้าย
ไม่พูดสิลูกอ่ะหนึ่งสองอ่ะกลืนก่อนกลืนก่อน
อ่าอ่า
ค่อยๆกลืนค่อยๆกลืน
อ่า
ค่อยๆกลืนยุเก่งมายุเก่งมายุเก่งจะหมดแล้วลูกกลืน
อ่า เดี๋ยวเสร็จแล้วลูก
กลืนกลืนกลืนใจเย็นใจเย็นกลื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 นโอ้ กลืนกลืนดีๆกลืนดีๆกลืนดีๆโอ้ เก
นิดเดียว่ก็
ง
นิดเดียวลูกเดี๋ยวเสร็จแล้วลูก
ค่อยๆกลืนมายุกลืนก่อน
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เออ